ป้าด เฮ็ดหยังล่ะจ่าม
รองเท้า
คือจะได้เกิบใหม่ แต่บ่ได้ซื้อมาให้ หันหน้าเบิ่งดู ผู้ใดซื้อมาให้
แม่ซื้อมาให้
แม่ไหน แม่หยังล่ะ บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น แฟนคลับซื้อมาให้
แฟนคลับซื้อมาให้
ขอบคุณมากๆ นะคะแม่ ที่เอ็นดูจ่าม แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจ่ามจะใส่ได้ไหม ใส่ได้บ่นั่น ใส่ดีๆ ดู จักคู่
สองคู่
สองคู่ ใส่เบิ่งดีๆ ก็ได้ มันใส่ได้ ใส่ดีๆ เฮิบ เฮิบ แม่ ลุกขึ้นเบิ่งดีๆ ใส่เบิ่ง ใส่แล้ว แม่ ใส่แล้วเด้นี่แม่ มันบ่ได้ แม่ มันนี่จำ แม่ คันแม่เบิ่งคลิปนี้อยู่ ลูกจ่ามบังคับแล้วเด้อแม่
บังคับแล้วนะแม่
ปาด เบอร์อะไรล่ะจ่ามนี่ คือใส่บ่ได้ครับ
เบอร์ 9
เบอร์ 9 ใส่มันยี่ห้ออิหยังก็บ่รู้จัก อาดิดาส
จ้า อาดิดาสเนี่ย
จ้า เบอร์ใหญ่สุดแล้วเด้นี่ เบอร์ 9 บ่
มันบ่มีตีนควายเนาะ
โอ้
เขาบอก
ปาด เบอร์ 9 ซื้อมาจากคู่สองคู่
สองคู่ครับ ขอบคุณมากนะแม่นะ
ใส่ได้คู่นี้เขาใส่ได้บ่
คู่นี้ก็น่าจะใส่ได้มั้ง
ใส่
โอ้ย
อันนี้เบอร์ใดนี่ มีเบอร์บ่
เบอร์ 43
แม่ง 43 ยังใส่บ่ได้ มันจะบ่ได้ 48 พุ้นบ่ หรือว่า 50 พุ้นติ
50 แล้ว
แม่เอ้ย แม่ผู้ซื้อมาฝากจ่ามเด้อ คันแม่เห็นคลิปนี้ บอกแม่
ลูกใส่บ่ได้นะแม่เด้อ
เออ เอาไปหยังมื้อนี้ ไปอ้อยไฟติ
บ่ล่ะ
เอาเมือบ้านบ่
เดี๋ยวเมือบ้าน
เอาเมือบ้านไปใส่อยู่บ้าน
อยู่บ้านใส่
มีผู้ใส่อยู่บ่ ให้ยายบ่
เออ
ให้ยาย ให้น้อง มีน้องบ่
มี
น้องผู้ใหญ่บ่ล่ะ
พอดีแหละ
คนน่ะ <laughs> แต่ว่าพอดี พอดี เอา ขอบคุณหลายๆ แม่
ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ
คันแม่ไม่เห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆ มันใส่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ได้ก็บ่เป็นหยัง ส่งต่อผู้เขาใส่ได้
เออ แต่ว่ารอบหน้า รอบหน้าเอาเบอร์ใหญ่ โอ้ย มันสิตีนควายคักโพด เบอร์ 40 กว่าก็ใส่บ่ได้ 43 ก็เบอร์ 9 แม่เอ้ย
เบอร์ 50 มันสูบบ่ลมนะคุณ
บ่
เออ
เอาเนี่ยจังไหนขนาด
ตัดต้องเอาใส่เลยเหรอ
เอากระดาษ A4 แม่ เอาเกิบซ้ำกระดาษ A4
กระดาษ A4 กับพ่อตีนแล้วครับ ตัดเกิบมันนั่น ตีนล้นกระดาษ A4 ครับแม่
แต่ก็ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณมากๆ เลยที่เอ็นดูน้องจ่ามนะครับ
ขอบคุณมากๆ ครับ